จริงหรือไม่ก่อนหน้าเนี่ยเงินเข้ามาเยอะมากแต่เดินคนคนนึงโกยออกไปรอบหนึ่งละ แล้วร้านเนี่ยเป็นร้านที่คนหมั่นไส้เยอะมากดังนั้นวิธีการแก้เป็นแบบนี้ อิจฉามากเลยอ่ะคนกินอร่อยนะเอ้ยพี่มิกเอาตรงขี้เปียกด้วย
มันค่ะอาจารย์คะ
ไปขี้เปียกแล้ว
เฮ้ยชิวสิขี้เปียก
กินอยู่ดี EP นี้เรามาที่นี่เลย
สถานี
สถานีมีหอย แต่ประเด็นคือคนที่ชอบมาไม่ตรงเวลา
นัดแล้วก็ไม่มาเขาเห็นอาจารย์ไหมอะ
อะไร ให้
เขามาก่อนเรา
งั้นเอางี้เรากลับบ้านเถอะ
แล้วปล่อยเขา มาได้แล้วช่วยด้วยแล้ว
สงสารอาจารย์
มานี่
มีความสุขดีนะ
ช่วยไปดูเขาหน่อย
อันนี้เขาเรียก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่มิกพี่เบนอันนี้เขาเรียกว่าสำลักความสุขสำลักความสุข
ฟินไหมฟินไหม
คือมันสุดๆอะ
แต่จริงๆน่าให้เบนซ์ลองบ้างเนอะไปนั่งเลยไปนั่งเลยอารมณ์เลยไอ้
เดี๋ยวค่ะอาจารย์คะ
ขา
มันฟินจริงๆอะเนาะ
มันฟิน
เอาจริงๆเห็นอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ชอบนะเป็นแบบมีซิกแพคหุ่นดีหนูไม่ค่อยคุ้นเลยอะมีทรงแบบหมีหมีไหมอะมีหมดแล้วเหรอ
รอแป๊บหนึ่งชอบทรงหมีหมี
ใช่
เมื่อกี้เห็นอยู่คนหนึ่งที่เสิร์ฟอยู่ข้างล่าง
ไปตามมาหน่อยดิเผื่อชอบ
อ้าวเรื่องอะไรอ่ะ
เอาไปตามไหม
เพื่อเขาหนึ่งวัน
A few moments later.
ไม่ทราบว่าคนนี้หมีพอหรือยังครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ทำอะไรนึกถึงหน้าลูกหรือยังเนี่ย
ทำไมลูกจะคงอยากได้ชุดนี้แน่นอน
แล้วฉันเลือกได้หรือยังว่าเลือกใครก่อน
ขอบคุณนะคะ
คนไหนต้องเอาฉันกลับฉันคนไหนจะต้องเอากลับไป ตายแล้ว
ตายแล้ว
หนอนชาเขียว จริงหรือไม่ที่ช่วงแรกๆเนี่ยคืนนึงได้รายรับเป็นล้านเลย
ฮะจริง
ครับ
ดังมาก
คนมาจากหลากหลายมารุมมาตุ้มคุณเปิดร้านนี้มากี่ปีละ
8 ปีกว่า
โอ้
จะ9 ปีแล้ว
8 ปี
เร็วเนาะ
คุณรู้ไหมว่าในกรณีทำธุรกิจที่มันลมเพลมพัดเนี่ยทุกทั้งหมด4ด้านไม่มีอะไรกันเลยนะพี่มิกเคยเชื่อไหมคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยฮะเขาเรียกเวลาลมเพลมพัดมันมาได้ทุกทางหมดเลยจริงๆแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยที่นี่เนี่ยถือว่าดีไม่ได้แย่แต่บังเอิญคือมันเจอเรื่องราวมากมายจริงหรือไม่ก่อนหน้าเนี่ยเงินเข้ามาเยอะมากแต่เดินคนคนนึงโกยออกไปรอบนึงละ
อืม อืม
แล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่อีกทีหนึ่ง
จริงครับ
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยว ขอตัดก่อน
ได้
อาจารย์รู้ได้ไงเพราะว่าเมื่อกี้หน้า3คนนี้คือเหวอพร้อมกันเหมือนกับเป็นเรื่องที่คนนอกหรือคนในก็ยังไม่รู้
คือ ประเด็นเนี่ยง่ายๆเลยพี่มิกลองดูสิคือทุกอย่างมันโล่งโปร่งหมดทั้งทุกชั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่กันหรือตัวรับปัญหาเลยแล้วร้านเนี่ยเป็นร้านที่ต้องบอกต้องใช้คำพูดเนี่ยฮะร้านเนี่ยเป็นร้านที่คนหมั่นไส้เยอะมากแต่อยากจะบอกเธอแบบนี้ประมาณเดือนธันวาเดี๋ยวเธอจะเจอคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงท้วมอ่ะเขาจะมาคุยแล้วจะมาให้โอกาสเธอหรือเขาอาจจะมีที่ที่หนึ่งหรือใดๆก็ตามเนี่ยโอกาสเธอกำลังจะเกิดแล้วพอเข้าสู่เดือน 6ของปีหน้าเนี่ยเธอจะกลับมามีชีวิตใหม่ทุกอย่างมันจะกลับมาเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวให้เธอหาเหรียญอาจจะเป็นเหรียญสิงคโปร์หาเหรียญสิงคโปร์เนี่ยมาวางไว้ทุกมุมของร้านดี
ทำไมต้องเป็นเหรียญสิงคโปร์อาจารย์
อ๋อ
ต้องบอกนี้ค่ะสิงคโปร์เนี่ยเขาจะมีเหรียญที่เขาทำมาเพื่อแก้ฮวงจุ้ยในประเทศของเขาดังนั้นเอาเหรียญเนี่ยค่ะมาวางไว้ทุกมุมที่เป็นมุมทั้งหมด
อืม
แล้วถ้าหายเอามา
เอามาวางใหม่
วางใหม่
แบบนี้เราวางไว้อาจจะวางไว้ลืมไปเลยวางแก้ไว้เลย
ก็คือพูดง่ายๆวางครั้งเดียว
วางครั้งเดียววางครั้งเดียว
หายก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมาเติม
วางครั้งเดียวไม่ต้องมาเติม
โอ้ทุกมุม
คุณมาดูนี่อย่างมุมนี้
อาจารย์อธิบายดิ
มุมที่เป็นมุมนี้มุมนู้น ทุกมุมไอ้ตรงที่เป็นเหลี่ยมมุมต่างๆตรงนั้นมุมหมดชั้นบนและชั้นล่างแล้วส่วนที่สองเนี่ยเราขอน้ำซะหน่อยหาน้ำหมายถึงว่าหา
อ่าง
น้ำล้น
บ่อน้ำ
น้ำ
อ่างน้ำน้ำล้นต่างๆนะคือที่ผ่านมาต้องบอกว่าวันนี้พวกเธอทั้งหมด
อะไรอย่างนั้น
3-4 คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยมีน้ำใจกับทุกคนแต่คนโดยส่วนใหญ่หืดแห้งกับเธอนึกออกไหม
อ๋อ
ครั้งหนึ่งคนมีปัญหามาเธอควักเงินให้เธอถอดทองให้เธอทำให้ทุกอย่างเลยให้เขาไปทุกอย่างแต่พ
โอ้ ยิ้มเลยอ่ะ
จริงไหมจริง
ยิ้มเลยอ่ะ
อวันหนึ่งที่เธอรู้สึกเดือดร้อนมาเนี่ยทุกคนวิ่งหายจากเธอไปหมดเลย
โถ โถ
มันคือบทเรียน ร้านเนี่ยมาจากไม่มีเงินจนวันหนึ่งมันสูงสุดถึงมากมายแต่วันนี้มันเหมือนมันถูกคืนกลับไปด้วยใดๆก็ตามเอาน้ำมาลงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
รวยมาก
ลงมาถึงข้างล่างแล้วและไม่มีใครทักด้วยว่าเปลี่ยนชุดแล้ว
คราวนี้
เปลี่ยนซะหน่อยสงสารลูกค้า
ใช่เดี๋ยวลูกค้าเขาหนีหมด
พี่ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าหน้าเขาเขียวแล้วมันเป็นรัดติ้ว
หน้าเขียว
นะคะโอเคสำหรับที่นี่เนี่ยอาจารย์ขอ2จุดนะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดแรกจุดตรงบริเวณควรจะเป็นน้ำคุณจำไว้เลยนะเดินเข้ามาขวาไฟซ้ายน้ำจุดต้องเป็นน้ำน้ำเนี่ยตรงนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่าด้วยเงื่อนไขสามารถวางน้ำพุน้ำล้นได้ไหม
อาจารย์สมมุติว่าผมไปขอตลาดแล้วตลาดผมไม่ให้สมมุติ
ถ้าไม่ให้ต้องเอาน้ำไปอยู่ด้านบนทันที
อ๋อบนนู้นใช่ไหม
น้ำไปอยู่บนนั้นทันทีก็ขอให้เป็นน้ำลักษณะน้ำพุน้ำล้นที่มันเป็นฐานรองอันนั้นสรุปเอาตรงนั้นดีกว่าเพราะตรงนี้ถ้าจะยากเนาะให้น้ำอยู่ตรงบริเวณนั้น
วันนี้มันชัดเจนอะเนาะตรงนี้มันชัดเจน
ถ้าน้ำอยู่ตรงนั้นเกิดขึ้นมาปั๊บทุกอย่างมันจะกลับมา
อ๋อเพราะไม่งั้นตอนนี้มันต้องย้ายเข้าย้ายออกเก็บทุกวันด้วย
ตีกลับมาในมุมที่ดี ถูกต้องอย่าเลย
บนนู้นดีกว่า
เรื่องที่สองเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
เป็นเรื่องใหญ่ถ้าทำได้เราบอกเลยทุกอย่างจะดีหมดคือการ rebranding เรารู้สึกพลังของโลโก้หมดแต่ชื่อร้านยังดีอยู่
ครับ
อยากให้ดีไซน์ในส่วนโลโก้ใหม่อันนี้คือสัญลักษณ์คือลายอะไรคะ
ก้นหอย
ก้นหอย
โอเคคุณรู้ไหมสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยด้วยลักษณะเนี่ยมันคือวังวนนะพอมันจะมีมันอันตรธานหายหมดเลยไงเราเลยอยากให้ทำดีไซน์ใหม่สถานีมีหอยกำลังจะกลับมาสู่รูปแบบใหม่ที่หอยใหญ่กว่าเดิมหอยสดกว่าเดิมหอยแดงกว่าเดิมอะไรก็ตามที่มันมีความรู้สึกให้มันปรากฏการณ์ใหม่เราเปลี่ยนแปลงแต่โลโก้ดึงคนเก่าๆกลับมาให้ได้เพราะถ้าเกิดใช้ลักษณะแบบนี้เนี่ยสุดท้ายคือคนเก่าก็หายคนใหม่ก็ไม่มาเราอยากให้ลองไปประชุมกันดูถ้าในกรณีที่เธอบอกว่าผมยินดีเดี๋ยวฉันจะออกแบบโลโก้ให้ฟรี
อุ้ย ชมพู เอ้
โอ้ย
ย
ยินดีครับยินดีครับ
เอ้ย
ได้ไม่ต้องพูดเยอะครับยินดีเลยครับผม
ว้าว
โห
มีอะไรบ้างไหนแนะนำสิครับ
หอย
ที่นี่เราจะเน้นหอยเป็นส่วนใหญ่ครับใช่
ค่ะ
มีหอยอะไรบ้าง
ทุกอย่างจริงๆที่เนี่ยมีหอยแครงหอยแมงภู่หอยหวานหอยชักตีนหอยหลอด
โห
หอยเชลล์จริงๆมีเกือบทุกหอยแหละเพราะว่าเริ่มต้นจากร้านหอยไง
โห ขายหอย
แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยเริ่มมีกุ้งแม่น้ำมีปู
หอยนางรม นี่เราจะชิมหอยก่อนเลยนะ
อึกอีกแล้วอ่ะ เธอฉันจะอึกอีกแล้ว
นี่
อันไหนอ่ะอ๋ออันนี้ส่วน
ไปไงไปไง
หอยหวาน
ฮะ
หอยหวานเนี่ย
อ๋อ
อะไรปะ
งงเปล่าก็หอยหวาน
แครงใช่
หอยแครงอร่อยมากเอ้ยทำไมหอยแครงไม่คาวเลยอ่ะ
เราเน้นสดครับความอร่อยไม่อร่อยแล้วแต่ลิ้นครับผมแต่ว่าความสดนี้
ต้องมาก่อน
ใช่
ไม่เพราะว่าปกตินะถ้าเกิดลวกแล้วมันยังมีเลือดเลือดเงี้ยมันจะคาวไงหมายถึงมันจะมีกลิ่นคาวเลือดนิดนึงอ่ะแต่อันนี้ไม่มีเลยอ่ะหวานเจี๊ยบเลย
ค่ะ
ว่า
อร่อยเลยอ่ะ ไม่คาวเลยเห็นปะ
ไม่ต้องมามองฉันที่ฉันไม่ถนัดหอย
มีกล้วยไหม
ฮะ
เราสองคนชอบกินหอยนางรมมากหอยนางรมนี่ครึ่งตัวนะ
กุ้งก็สดสดคุณขา
อันนี้คือทอดเกลือ
เจงใช้ได้อิจฉามากเลยอ่ะคนกินอร่อยนะเอ้ย
อร่อยเหมือนไปอยุธยาเลย
ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้ใครเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
ขอบคุณครับอาจารย์
พี่มิก
เขาทำให้ฉันก็ป้อนไงเดี๋ยวจะ
พี่มิก พี่มิกเอาตรงขี้เปียกด้วย
ฮะ มันค่ะอาจารย์คะ
ไปขี้เปียกแล้ว
นี่ชี้สิขี้เปียกเลย
เนี่ยดูดิ ป้อนตัดหน้าหนูด้วยพูดเรื่องดีก่อนเลยนะจริงๆจะบอกว่าร้านเนี้ยพอเราเข้ามา
โอเค
สิ่งหนึ่งที่เราแบบเห็นชัดเลยก็คือมิตรภาพความเป็นเพื่อน เจออุปสรรคมาเยอะเนาะเจ็บตัวบ้างเจ็บใจบ้างแต่สุดท้ายแล้วอะความที่เขาแบบแข็งแรง ความที่เขาแบบมั่นคง
อืม
ซึ่งกันและกันนะเขาก็ยังสู้กันมาได้ จนแบบว่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเนาะจันเนาะ
ค่ะน้ำเทลงผืนทรายย่อมมีทางไหลของมันเองค่ะ
ความ นี่
นี่นี่นี่
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปแล้วจะดีขึ้นอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่
เมื่อกี้ที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแก๊งนักท่องเที่ยวเดินมาเขาไม่ได้เข้าร้านนะเขาเรียกให้ไปถ่ายรูป ก็ไปถ่ายกับเขาอะ
ไปหมด
แล้วไม่ใช่แค่ไปคนเดียวไปทั้งร้าน
ใช่
มันเลยน่ารักมาก
น่ารักจังเลยอะ
ใช่
น่ารักมาก
เพราะนักท่องเที่ยวเคยมากินแล้ว
นักท่องเที่ยว
ไม่อร่อย
เขาไม่ happy เขาเลย happy ใช่
ก็เลยแค่ได้เลย
มาขอถ่ายรูปแล้วก็มา
เอ้ย
ในส่วนของมิกในเรื่องของการกินนะโอเคข้าวผัดเนี่ยดูปริมาณกันเชียงที่เขาให้มา
ครับ
ข้าวเนี่ยมันเรียงเม็ดดี และที่สำคัญคือข้าวมันจะมีกลิ่นหอมของกระทะซึ่งกำลังหอมเลยสำหรับผม
ค่ะ
จืด
อาจจะจืดไปนิดแต่ว่าคนทั่วไปอาจจะชอบถ้าเกิดมีพริกน้ำปลาอีกนิดอาจจะพอดีสำหรับเขามันอร่อยไม่ใช่ไม่อร่อยแต่แค่สำหรับผมรสอาจจะเบาไปนิดเดียวแต่พอมาถึงหอยนางรมสดมากเห็นปุ๊บรู้เลยว่ามาจากสุราษฎร์สไตล์นี้มีอยู่แค่
ค่ะ อ่า
ที่สุราษฎร์ แล้วคือที่สำคัญคือสด เด้งดึงพอกัดเข้าไปนะมันระเบิดความหวานออกมานี่คือบ่งบอกถึงความสดต่อไปมาถึงหอย อร่อยทุกอันย่างมากำลังพอดีเลยโดยเฉพาะตัวหอยหวานกรึบกำลังพอดีและหวานที่สำคัญคือหอยแครงเหมือนที่เบนซ์บอกไม่มีกลิ่นคาวเลย
ไม่คาวจริง
เลือดซกขนาดนี้แต่
อืม
ๆไม่คาวจริง
พอเข้าปากกัดปุ๊บระเบิดความหวานเต็มที่ปูดองไม่น่าสู้ร้านปูไข่เยิ้มบายมิกได้
อ่
ขี้อวด
ยอมรับ
า
ขี้อวดด้วย
ไงนี่ยอมรับ
อ่า
ขี้อวดด้วย
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าอยากได้น้ำดองเดี๋ยวจะส่งมาให้
น่า
เพราะว่านี่เขาเป็นแทบจะเป็นที่รับแขกบ้านแขกเมือง
ใช่
อ่า
เราไม่มองเขาเป็นคู่แข่ง
นะ
เราอยากสนับสนุนเขา
ค่ะ
ให้เขาได้สูตรดีๆเอาใช้เพื่อให้คนดึงมานั่งกินไม่ใช่แค่เดินผ่าน ไม่ใช่แค่เดินผ่านแล้วแบบถ่ายรูป อยากให้มันครบวงจร
อ่า
ต่อไปนี่เลย กุ้งทอดเกลืออร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก เดี๋ยวหนูจะกินต่ออร่อยมาก
อืม
ไม่ต้องไปถึงอยุธยาเพื่อที่จะไปกินกุ้งทอดเกลือแล้วกุ้งแม่น้ำปูเป้งๆแล้วเมื่อกี้ตักมานะมันกุ้งทะลักกุ้งเผาอร่อยมาก
อร่อยจริง
เออ
และวิธีที่เขาเลือกกุ้งมาแสดงว่าเขาได้วัตถุดิบที่ดี
ฮะ
หนึ่งคือมันอร่อยไม่มีความขมเลยนี่คือกุ้งสดดังนั้น
อร่อยอร่อย
เรื่องอาหารผมบอกเลยเรื่องกินผ่าน
อ่า
ขอบคุณคร
ดีจริง ดีจัริง
บ
คือคุณจะผ่านทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ถูกไหมต้องมีสักเรื่องที่ไม่ผ่านคือเรื่องอยู่เนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยต้องปรับนิดหน่อยอย่างที่แนะนำก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องจุดต่างๆเนี่ยปรับแก้ซะหน่อยแล้วทุกอย่างจะดีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนึ่งฮวงจุ้ยแพ้ความ
เออ
อร่อย ฮวงจุ้ยแพ้ความ
เออ
อร่อย
โอเคฮวงจุ้ยแพ้ความอร่อยต้องร้านเนี่ยมีความอร่อยเป็นทุนเดิมดังนั้นทุกอย่างโอเคฮวงจุ้ยเนี่ยปรับอย่างที่ว่าแล้วทุกอย่างจะดีค่ะ
อร่อย ถูก
ขอบคุณมากคร
นี่
ครับผม
ขอับคุณค่ะ
บ รอโลโก้อยู่นะครับ ทวงเลยแม่
แล้วก็จะมีส่วนเรื่องของโลโก้เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้
ขอบคุณครับ
นะคะ
น่ารักมาก
อันนี้เป็นป้ายรวย คุณอ่านยังไงเป็นรวยนะคะ <laughs> โอเค ป้ายรวยเนี่ยเป็นป้ายรวยที่เราเชื่อว่าอยู่ที่ไหนก็รวยและจะสมความปรารถนานะคะ ขอให้ทุกคนรวยสมความปรารถนาค่ะ ติด
และอันนี้ไปแปะไว้ที่ไหน
แปะไว้ที่เคาน์เตอร์รับเงิน
ฮะเคาน์เตอร์รับ
น่ารักมาก
เคาน์เตอร์รับเงิน
เงิน
ต้องบอกพี่มิกกับพี่เบนว่าอันนี้เราขออนุญาตพอดีเราเองเนี่ยอยากจะขออนุญาตก็คือเห็นน้องๆ ก็คืออยากจะสนับสนุนแบบว่า
ให้กำลังใจ
เข้าใจเข้าใจ
ให้กำลังใจน้องๆ
สินน้ำใจ
เข้าใจ
อันนี้ฝากด้วยนะ ฝากกันน้องๆด้วย
อุ้ยอาจารย์ไม่ต้อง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 
น่ารักมาก
เอาทำไมอ่ะ
ที่ร้านผมจะไม่รับผมไม่รับอย่างนี้ร้านรวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ทำไมอ่ะ
โอ้ดูดิดูดิ
จริงๆอาจารย์ผมไม่รับผม
เนี่ยอาจารย์ชอบใจดี
อาจารย์มาผมก็ดีใจแล้วจริงๆ
อาจารย์ต้องเอาไปหย่อนตู้อาจารย์ต้องไปหย่อนตู้
ไม่แล้ว อะไรนะ
ไม่เอาไม่เอาอาจารย์จริงๆไม่เอาไม่
เอาไปเลี้ยงข้าวเด็กๆไป
ไปเลี้ยงข้าวเด็กๆใช่อะไรเด็ก
เป็นไรผม ไม่เพราะผมเลี้ยงได้ไม่เป็นไรจริงๆ
ๆไม่จริงๆไม่การที่ฉันให้เนี่ยคือฉันให้รู้สึกว่าน้องๆทุกคนคือจะไม่ได้รู้สึกไม่ดี แต่อยากจะให้
อยากให้เป็นสินน้ำใจเพราะ
งั้นอาจารย์
เป็นสีน้ำใจ
เห็น
เอามาเลย
โอเค
ไม่
เลยค่ะ
ความหมายของอาจารย์อาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งแต่ผมเข้าใจอาจารย์คือเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงความ entertain ที่ทุกคนต่อให้เหนื่อยแค่ไหนอากาศร้อนไฟดับก็ยัง
เต็มที่
ใช่
เต็มที่
ไม่มีใครแบบ
ไม่มีใครย่อท้อไม่มีใครถอยร้อนก็ไม่เป็นไรทำงานเกิน
น่ารักมากน่ารัก
เด็กๆมานี่ก่อนเร็วๆ
ร้อย อาจารย์เขาเลยอยากให้ตรง
ใช่
มาขอบคุณ
นี้
แต่
อาจารย์ก่อน
ใช่ไหม
พอแล้ว
โอ้
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะอาจารย์ให้นะเนี่ยไปแบ่งกันโอเคไหมไอ้กล่องเลยขอบคุณคร
สวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะสวัสดี
บเอาไป ขอบคุณหลังอาจารย์ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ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 
ไป
เออ เออเออเออ เออ